ไปตามเลขกับพ่อสมพรให้หน่อยมาสั่น
มันก็บ่ทันฝันเลย
ค่ะ มาแล้วเด้ตอนนั้นเห็นแม่กงอยู่ ของเราอันเลข ไปตั้งอยู่แต่ FC กับว่าไปหาอันคุณพ่ออีกแนวสั่น ที่ผ่านมายังก็พ่อ ให้เลข
520ไปออกความจริงบ่ายมันบ่อยากตัวอันอยากเซ็กซี่แล้วเนาะ ไปออกหมองหนึ่งพุ่น
เฮาก็ซื้อบ่เป็นเนาะ
หนูว่าต้องมีคนถืออยู่เด้
อืมต่อ
ถ้ามีคนต้องมีคนซื้อเพราะว่าบาง
พ่อสมสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
พ่อสมฝันแม่นมาอีกแล้วเด้อครับเด้อ
คนเขาเจ้าก็ต้องซื้อ ถือคนเนาะ
งวดนี้บ่รู้ว่าเพิ่นจะฝันหรือบ่ฝัน
นี่เด้หนูนี่เด้ หลานไผ่นี่จำลูกหมู่ข่อย
ค่ะ
มันซื้อมันขาย
ก็คิดว่าอยู่นะว่าความ
กีบมันนะ
ครับ
ในคิดก็มีอยู่ความคิดความ
ร้านไผ่
ค่ะพ่อ
หยังว่าที่ซื้ออยู่มันบ่ฝันก็คิดว่าหามันเป็น
ครับ
ก็สิบ่ว่าตัวกันบ่ก็คืออยากอายเว้าจักหน่อยอยู่
แต่ว่างวดนี้ยังบ่ฝันเนาะพ่อเนาะ
บ่ฝัน แต่ว่าหันคิดว่าสิซื้อตัวนั้นมันบ่ฝันก็สิซื้ออยู่
มีเด็กมักมีใจบ่ครับ
หามันออก แม่น คิดมัก
ค่ะ มื้อนี้ก็คือว่าเรามาเห็นคุณพ่อเนาะ FC ก็ให้ถามคือเก่าได้พ่อ
ถามมันก็คิดอยากอายบอกเนี่ยเนาะมัน <laughs> บอกมองหนึ่งไปออกมองหนึ่ง
มันเสียดายเนาะครับงวดที่แล้วก็ไปออกออมสิน
ค่ะ
ก็ว่ามันไกลอยู่เนาะแต่ว่าก็อย่าไปออกแล้วก็มันก็ยังไข่เนาะพอสิได้ว่า
จ้ะ
เฮาซื้อมองหนึ่งผลเลื่อนไปออกมองหนึ่งนี่แหละ
<laughs>
โอ้เพิ่น
คือว่าเฮายังบ่มีโชคมีดวงแก่ตัวใหม่เนาะครับเนาะ
วันนี้คือเก่า
ครับ
นั่นตัวนั่นก็เอา
ค่ะ
เขาบอกคือประกัน
851นั่นน่ะ
ได้มาจากไสครับเนี่ยเลขมักมีใจจังซี่บ่ครับ
มักในใจที่คือย่างไปย่างมา เห็นอยู่อัน
ค่ะ
นั่นอันนี้ก็คิดว่ามักตัวนี้ล่ะ
ครับ
มันบ่ฝันก็มัก
851นี่บ่ครับ
แม่น
851
เสียใจ
สงสัยบ่ได้บอกปู่ย่าบ่เจ้าที่เจ้าทางมางวดที่แล้วเพิ่นไปปัดไปใส่ออมสิน
โอ้ยบอกหมดทุกอย่างจริงเนาะ
บอกครับบอก
คนคักโพด
แม่น
เพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ
เขาว่า
บอก
ซุ่มไหนซื้อบ่ซื้อก็ว่ายายกูได้ยินเด้อเสี่ยวรุ่น พี่น้องยายกูได้ยินเด้อเสี่ยวรุ่นแต่กูได้ยินแล้วมันบ่ออก พี่น้อง
คิดว่านี่ล่ะ
โอ้ยก็อยู่กับบุญวาสนายายเอ้ย
เนาะครับเนาะก็อยู่ที่โชคอยู่ที่บุญแต่ละคน
บ่ได้ไป บ่ได้ไป บ่ได้ขอบ่ได้ไปการันตีบ่ได้อันนั้นอันนี้ว่าซั่นดอก แต่แต่ดวงวาสนา
หันเอาตัวร่องตัวคิดว่ากับแม่นสิบมันน่ะตัวนึง
ถ้าเจ้าก็ยังได้เห็นบ่
10 นี่บ่ครับ
แม่น
1 0 2ถ้าเจ้าก็ยัง
คิดว่า
หวยซื้อ 0880
ในรอบ
ครับ
เนาะ
ความคิด มันบ่ฝันก็คิดว่าสิไปจังซี่
851กับ10
แม่น
1001เนาะครับเนาะให้กลับพร้อมเนาะครับเนาะ
มันก็แล้วแต่อัน
ครับ
FC เพิ่นสิมักบ่มัก
1001 เป็นเด็กสองตัว วันนี้นะครับเนาะอาจจะเป็นสองตัวล่างก็ได้
บ่แน่นอนบ่แน่
สามตัวบนกับ 851แหละ
แต่ว่าคิดมักแต่ว่าฝันนี่บ่ทันได้ฝันแต่ว่าหันคิดมัก
ครับ
ค่ะพ่อเอา FC คือมาหลายเสีย3
คิดมัก
นาที 300พี่น้อง โอ้ ลืมเบิ่งแหม FC อีพ่อยังตามอยู่ พี่น้องอัน
ก็จะเสียงหลายเสียงธรรมดาพอได้ฟัง
ครับ แต่มันก็เหลืออีกหลายมือได้ผสมมันจะใกล้ๆมือจะฟันอีกอยู่ครับ
ก็บ่แน่ดอกแต่ว่าความคิด
เดี๋ยวผมจะไปหาพ่ออยู่ด้วยครับเด้อใกล้ๆมือ
ครับผมบ่เป็นหยังครับ
ครับ
แต่ว่าคิดว่าตัวนี้ล่ะในความคิดในความอัน
ครับ ในใจมากก่อนนะครับ
มาก
เห็นมั้ยล่ะค่ะ พี่น้อง
851นี่ล่ะ
ครับ
สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
คันบ่บังก็หรือสิเป็น051ก็เป็นจังซี่นะในความคิดนะเรียกหลักร้อยนั่น
อาจจะเป็น ครับ
ครับ
อยู่ในเกณฑ์นี่ล่ะ
พบ851กับ051
อยู่นี่ล่ะ เพราะว่ามันเป็นบังๆอ่ะนะ
ค่ะ
ครับแสดงเอาไปเห็นอยู่หมองไหนเนาะ
<laughs>
อยู่ต้นไม้บ่ครับ
บ่เห็นอยู่อันนั้นหรอกแต่ว่าในความคิดเนี่ยคิดว่า
เด็กมาก
นึกว่าเห็นอยู่สถานที่รักสิทธิ์ เป็นบางๆอยู่สักแล้ว <laughs> เป็นบางๆครับ
<laughs> นี่ล่ะอยู่ในเกณฑ์นี่ล่ะเพราะว่ามันบ่ยาวคล้ายๆเด็กศูนย์หรือเด็กแปดนี่ล่ะ
ครับ
เสียงเบิ่งก็อย่าเสียงหลาย
051 นะครับเนาะ
ค่ะ
แม่น มันเป็นสงสัย
แต่ว่าผมมักติดความฝันมันโมหลายโตดี
<laughs> แต่ซ้ำนี่แหละนี่ยมันเป็นตัวตัวนี้
ครับ อ๋อจะเป็นตัวนี้บ่ครับ
มาเป็นตัวนี้
อ๋อ
ยานมันมาเป็นตัวนี้ อย่างมันเป็น มันเป็นขดอยู่แต่ว่าตัวเทิงก็คือจังเป็นแบบหรือบักตัวนี้มาบังตัวนี้เป็นจังสีหน้าในความ
ครับ
นะ
กับบ่หลายตัวหรอกครับ851กับ051นะครับเนาะ
นี่ละอยู่ในเกียร์
1001มันเห็นคนละจุดบ่พอเนี่ย
บ่ละในความคิดซื่อๆหรอก <laughs>
1001อ๋อในความคิดซื่อๆ ครับ
คิดว่านะ แต่ว่าก็จะเสียงหลายเสียงธรรมดาพอได้ฟังบาทสองบาทนี่ละ
ครับ ครับ ก็ได้รุ่นนะครับเนาะ
<laughs> พอได้รุ่นน้ำเพิ่น
พอสมก็มีเหล็กมักให้นะครับสำหรับความฝันก็รอเดี๋ยวแอดมินจะมาตามอีกทีหนึ่งนะครับใกล้ๆมือนะครับประมาณวันที่26 27นี้เนาะครับเนาะ
มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่23ครับ
23 24 25 26 โอ้มันหมดเหลือหลายมื้อเลย
23 กุมภาพันธ์ ครับเหลืออีกหลายมือนะครับเนาะเพื่อความฝัน
ถ้าเพิ่นให้
ครับเพื่อเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเมตตาเพิ่นสงสาร
ครับ แต่ว่าเรียกตัวนี้มากละตัวนี้
ครับ
<laughs>
อันนี้เป็นเลขมากของผสมนะครับเนาะ
อันนี้คืออันเลขชอบนะคะคุณพ่อ
แม่นซื้อตัวนี้ละเพิ่นความคิดก็ดี
โอ้เลขงามอยู่เลยพี่น้อง851
851
มักน้ำเพิ่นอยู่เด้
051นะครับ
ย่านมันบังหลักร้อยนะก็สิว่าเป็นสองตัวปกติก็
ครับ เลขเอาศูนย์กันไปบ่ครับ
แม่นมันเป็นบ่เต็มตาปานไหนในช่วง
ครับ
เอาคิดว่าหรอก
851กับ051บ่พ่อ
แม่น
อย่าลืมสองตัวเด้อ1001
สองตัวก็ได้นะหามันเป็นในรอบศตวรรษมาหามันมาจังซั่น
ค่ะ
ครับ
อ๋อจับคู่นี่มันจะเป็น
85 58 5115
เดี๋ยว จับคู่ให้พี่น้องโพด
8118
พร้อม พระเจ้าจึง ที่ถือน้ำเห้าตัว
ครับ
โอ้ย
เพื่อเพิ่นหมานเพิ่นโศกนำเนาะครับเนาะ
มันออกก็ออกจังซี่แหล้ว
ครับ สำหรับความฝันก็รออีกจัก
แต่ว่าบ่ฝันหรอกแต่ว่าหันย่างไปย่างมาคิดไปคิดมามันหันมาเข้าจังซี่แล้ว
มือสองมือ ครับมาเข้าตาพอดีสิบ่ครับ
โอ้ลูกค้าโต้เฮ็ดงานบ่ ใช่ค่ะไม่ต้องเสียใจเห็นบอก FC เนี่ย
เพิ่นก็ให้กำลังใจดีๆเนาะครับเนาะ
ให้ดีอยู่เพิ่นก็
ครับ
ค่ะ
ให้อยู่แต่ว่าผู้อันให้นี่มันก็อยากอายให้นี่แหล้ว
ครับ
ให้หม่องนึงไปออกหม่องนึงเนาะ ก็คิดอยากอายให้กันนั่นแหล้วย่านว่าให้กันเนาะ
ค่ะ
ที่ใดนะครับเนาะ
พี่น้องผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์ทักทายคุณพ่อได้เด้อจ้าเด้อ
ที่ได้ที่ใดเลยสามโต
แอดมินกะนั่งอยู่นี่เดี๋ยวเขียนตัวเลขแล้วสิโซ่ตัวเลขให้เบิ่งคุยกับคุณพ่อซะก่อน คุณพ่อเพิ่นก็คิดนำ FC พี่น้องย่าน FC เพิ่น เบิดเงินนำเด้เพิ่นว่า แต่ว่า FC ก็บอกแอดมินอยู่นะคะโอ้ยเจ๊จ๋าอย่าไปคิดหยังหลายของบ่มีหักคือแม่กงกะว่านั่นล่ะเพิ่นว่า
ให้วงกลมเลยป่ะครับสามตัวนี้
อันว่าอันนั้นก็ มักตัวนี้กับตัวนี้แต่ว่ามันเป็นตัวผิดอะเอาตัวนี้ล่ะมันจะแม่น
เอาตัวบนนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
851
แม่นมันจะงาม
ครับ851กับ 051 เวลาจุด
แนวบ่มีห่างเนาะจะสิไปว่าจะไป
พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็ถือว่าเจ้าของมักตัวนี้บ่พ่อ
มักว่าสิซื้อจักหน่อยจัก20 30 บาทก็ย่นน่ะตัวนี้
ครับ ก็เลยหลุดนะครับเนาะ
ในรุ่นนี้ดีตัวนี้
แต่ว่าก็เป็นตะซิมน้ำเพลินอยู่เด้อพี่น้อง10-20 บาทซิมเบิ่งซื่อๆ เนาะพ่อเนาะ
ก็ว่าจังซั่นน่ะ
งวดที่แล้วผู้ใดซิมออมสินกับป้าสามตัวตรงๆคนละเนาะ
ก็เสียดายเนาะโอ้น่าสิมาใส่เป็นเด็กไง
บอกเขาเล็กไงเนาะครับเนาะ
แม่นก็เสียดายครับ จังไดก็ FC ก็
เขา สามโซตรงๆออมสิน
พิจารณาเอาตัวเนาะ
ครับ
ของบ่มีห่างเนาะพ่อเนาะ
แม่นของบ่มีหามันก็อยู่กับหลวงไผหลวงมัน
ก็เว้าให้ฟังอยู่พี่น้องของบ่มีหากดอก แต่ว่าเอามาเว้ามาเล่าสู่กันฟัง
แต่ว่าตัวผมสิเสี่ยงมันจัก10 บาท20 บาทนี่ก็แม่น851นั่น
ครับ
ครับพ่อโอ้พ่อเน้นตัวนี้เห็นบ่นี่
เน้น851
ดอกจันไว้ก่อนเถอะนะ
ซื้อตัวนี้ละบ่ซื้อได้ตัวได้ตัวเดียวโดดๆมันสิออกก็
ครับ
ถ้าแม่นสองตัวนี่ก็เน้นหาหนึ่งบ่พ่อ
ออกคันบ่ออก เท่านั้นตัว
หาหนึ่งหนึ่งหาสิบ่
เออก็มีเท่านั้นเนี่ย
จังสี่บ่พ่อ
เท่านั้นน่ะมันถูกต้อง
นั่นเห็นบ่พี่น้องถูกต้องโอ้ FC คือมาหลายแท้ล่ะ ป้าด10 นาที FC มา600คุณแม่
โอ้ย
เข้าเจ้าเขามาไล่สด600คุณแม่
มัก
FC เจ้าคือหลายแท้พ่อ
ก็ขอขอบคุณเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผมครับผมครับผมครับครับครับ
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
พ่อโซ่ตัวเลขให้ในอ้าวของหนูก็ได้โซ่หนูเสียหาย FC บ่
คือพวกถือก็บอกว่าเจ้าสู้สู้ว่าแต่ตัว
<laughs> สู้ต่อไป
เจ้าเจ้าง่ายว่าเป็นบ่
สู้ต่อไป
โอเคพ่อขึ้นนิดนึงค่ะพ่อโอเคแม่พี่น้องแคปหน้าจอไปเด้อค่ะ
ครับ
จะมาสั่นสี่เด้อพี่น้อง
851 051
เอาอ่านให้กันนะ
0110เจตังครับว่า0110
เอามาก็ลืมตัวน่ะเอามาพอมา
แม่
โอ้ย FC กว่าสิบ่ถือเลข ข่อยเขียนผิด
นี่เด้อเพิ่นให้แคนแคนเพิ่นให้แบบนี้851
ข่อยลืม
1001กับ051นะครับ
เอาขอโซ่
แต่ว่าผู้ที่ซื้อก็ซื้อตัวเดียวโดดๆ
ครับ
เอาขึ้นนิดนึงพ่อโซ่ขึ้นนิดนึงโอ
851
เอาเน้นๆ851
เค
แมน
เอาพี่น้องค่ะผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นงวดที่สองของคุณพ่อสมพรนะคะ จริงๆอ่ะเลขมันเคยเขาแล้วมาหลายงวดตอนนั้นสี่งวดบ่เฮ้ยแม่พ่อ
ห้า
สี่งวดสี่งวดหา
สี่
สี่งวดเนาะ
ห้างวด
หางวดกับซ้ำงวดออมสินอันนี้เนาะหา20มาออกออมสินเนาะพ่อเนาะ
แมน แมน
นะคะท่านผู้ชม ถามว่าเลขเคยเขาบอของคุณพ่อเข้าจริงๆ แล้วก็ สามตัวจริงๆพี่น้อง แต่ว่าที่เข้ามาทายคลิปงวดแรก411นะคะ
แมน
แต่ว่าที่แม่ให้มือนั่น
114
114พี่น้องซื้อกลับไปกลับมากับเขาสามตัวตรงตัวโตด ฝันอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับไผ
ฝันยังบ่เกี่ยวกับไผ
โอ้พี่น้องมันเป็นเลขฝันของคุณพ่ออีหลีนะคะท่านผู้ชม
ฝัน แต่ว่างวดนี่บ่ได้ฝันแต่ว่าหันคิดว่าสิซื้อตัวนี้
อ๋อ
เป็นเลขมากในใจ
มักในใจคิดว่ามันสิเป็นไปจังซี่
ครับ
เป็นเลขมัก
บ่ได้เห็นอยู่หม่องไหนหม่องหนึ่งบ่ครับบ่ได้เห็นแม่นบ่
ก็มีนิดๆหน่อยๆไปนั่นนะย่างกายไปไกลมาก
อ๋อแสดงว่าเห็นอยู่เนาะครับเนาะ
โอ้ยแอดมินกับที่สอให้เราเห็นจนได้ สอ
บ่เห็น
พอเรามักตัวนี้กันยังว่า
มัก ซื้ออยู่ตัวนี้ล่ะ
แต่ว่าแอดเจตังคิดว่าพ่อต้องมีเส้นนะคะพี่น้อง เพราะว่าในความรู้สึกคือแบบ พ่อไปอยู่ภูมิเจ้าที่หมองนั่นคล้ายๆกับพ่อจากที่พ่อเราเนาะ ภูมิเจ้าที่นี่เพิ่นคล้ายๆกับสิมามีซื้อมีหยังอะไรสิบ่พ่อ
หันเว้าไปหลายเพิ่นสิว่างมง่ายน้ำนั่นน้ำนี่น้ำเลขน้ำเบือกับ
ครับ
อ๋อ
บ่ต้องว่าไปคือฟันธงซั่วๆไปตัวนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
0851อ่ะนะ
ครับ
ชั่วๆเลย
พอแล้วพอลง